สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ น้าจุกได้เดินทางมา ท่องเที่ยวนะครับ ที่ ผืนป่าตะวันออกนะครับ วันนี้ เรามาเปิดคลิปกันที่ อ่าง เก็บน้ำนะครับ แห่งหนึ่ง ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเฉลยว่ามันคือที่ไหน อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับก็มีนักท่องเที่ยว มากมายเหมือนกันนะครับ มาแคมปิ้งปิกนิก ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวมาปิกนิกนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ เนี่ยครับนักท่องเที่ยวเพียบครับมีร้านขายของด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมงานเราวันนี้มากันกี่คนยังไงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆณจุดนี้ก็คือ นี่ครับอ่างเก็บน้ำท่ากระบากนะครับ โครงการพระราชดำริอ่างเก็บน้ำท่ากระบากครับ อยู่ห่างจาก ตัวปางสีดามาประมาณสัก ห้าหกกิโลนะครับ อ่านี่ครับวันนี้นะครับ น้าจุกก็นำรถคู่ใจมาครับเจ้านาวาร่าดำนะครับเจ้ายักษ์ดำมา ครับวันนี้ใช้เจ้ายักษ์ดำนะครับ มานำทางมาครับกับเพื่อนๆอีก สองคันนะครับ เพื่อนสีเราครับวันนี้แก๊งสามแก่นะครับ มากับเราด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับน้าจุกอยากแคมปิ้งที่นี่เลยนะครับ แคมปิ้งจะเข้าไปดูข้างในนะครับเข้าไปแคมป์ข้างใน นะครับเดี๋ยวมาดูเพื่อนๆเราก่อน อ่าสามแก่เจ้าประจำ คันนี้ครับ เพื่อนสีมาจากอยุธยาเหมือนกันครับขับตามกันมาเลย น้าออย นาวาร่าสีบอล นี่ครับ นี่คือน้าออย วันนี้เรามาทำอะไรกันนะ
มากางเต็นท์ครับ ห้วยกระบาก ใช่ไหม
ไปครับอีกท่านหนึ่งนะครับอันนี้เพื่อนซีอีกคนหนึ่งครับมาจากชลบุรี เพื่อนทิวครับเพื่อนทิว อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์เพื่อนทิวกันเพื่อนทิวมากับรีโว วันนี้เรามาทำอะไรนะเพื่อนทิว
วันนี้เรามากางเต็นท์แคมปิ้งครับ ที่ท่ากระบาก เป็นพักการพักผ่อน relax relax อยู่กับธรรมชาติครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้า
เอายังยังครับยัง
เข้าไปชมครับว่าเส้นทางข้างในเป็นยังไงแล้วก็วิวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามเลยครับ
ตะวันหน้ามีวัวควายเหมือน เหมือนแกะ มองขวาหน่อยนะมีคนนั่งแคมปิ้งอยู่
ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูจุดที่เราจะแคมป์กันคืนนี้นะครับ ว่าที่อ่างเก็บน้ำท่ากะบากเนี่ย ดูตามรีวิวเข้ามานะครับเห็นว่ามีจุดแคมป์ เขาเรียกหมายลับนะครับอยู่ด้านในสุด แบบว่าสุดทางเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับวันหยุดนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาปิกนิกกันครับมีของขายนะครับ
มาใหม่อีกแล้ว
มาที่นี่มีของขายนะครับ นี่ครับแม่ค้าก็พอมีพอสมควรพอ มีกับข้าวให้เลือกซื้อได้กินกันนะครับ
ออยสนใจ ข้ามลำห้วยไปฝั่งนู้นเลยไหม
อ่าเพื่อนเราสองคันไปแล้วนะครับนำทางไปก่อนละ เรากำลังตามเข้าไปดูว่า
ต้องไปเที่ยวซอยไหนนะ
ข้างในอ่ะ มันจะเป็นยังไง
นะ
นี่ครับ
เอ๊ะถ้ามันถึงจะเนี่ยจุดแคบสุดแล้วตรงเนี้ย
อันนี้ตรงนี้คือจุดแคมป์นะครับเนี่ย แคมป์ก็ได้หรือว่าจะ อ่า
เห็นจุดฝั่งนู้นไหมมีคนกางเต็นท์เพียบเลยอะ
เนี่ยครับ จุดแคมป์จุดแคมปิ้งจุด ปิกนิกนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาปิกนิกกันนะครับ
ไปตรงจุดที่เขากางกันไหม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในจะเป็นยังไง
อ๋อ
โอ้นี่เลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ก็น่าจะมีเพื่อนสมาชิกมาแคมปิ้งครับ เห็นไกลๆนู่นนะครับ โน่นนะครับเพื่อนเราอยู่ข้างหน้าครับ อ่ามีรถสวนนะ ตรงนี้จะสุด ทางลาดยางแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น ทางฝุ่น หรือทางดินนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ อ่า มีร้านนะครับมีเพื่อนมี สมาชิกกางเต็นท์อยู่ด้วยนะครับ เราจะเข้าไป จุดที่เขาเรียกว่าหมายลับนะครับ เห็นบอกว่าอยู่ด้านในสุดครับ โอ้เส้นทางนี้ถ้าฝนตกนี่สนุกเลยนะครับเนี่ย อ๋อใช้ได้ใช้ได้ครับเส้นทางเอาเรื่องอยู่ นิดนิดแหมตรงนี้มีเนินให้เล่น ภาวนาให้คืนนี้ฝนตกหนักๆนะครับ พรุ่งนี้ยักษ์ดำจะได้ออกกำลังกาย นี่นะครับ ทางก็ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็ชิวๆนะครับ ง่ายๆนะครับรถเก๋งก็มาได้ เนี่ยนะครับ ก็มีรถเก๋งครับพวกเรารถเก๋งมาอยู่ก็มีครับรถเก๋งมานั่งแคมปิ้งปิกนิกกัน เอาละครับตอนนี้เพื่อน สีสองท่านสองหน่อพันหน่อเราหาเรื่องแล้วฮะ ดูเหมือนจะหาเรื่องแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูซิว่าสองพันหน่อเรามันทำอะไรกัน นี่ฝนตกนี่สนุกเลยนะครับเพื่อนๆผมว่าฝนตกนี่ แหมทางนี่ ได้เล่นเลยนะครับได้เล่นเลย แล้วอย่างพวก ให้ดูบรรยากาศครับเพื่อนครับ เนี่ยเพื่อนๆเราจอดรถ ลงไปหาที่แล้วครับตอนนี้ ดูที่เพื่อนมันทำอะไรกัน จะนอนตรงนี้หรือมันจะลงไปเล่นอะไรกันนะครับ อ่าเพื่อนกิวมันตั้งลำแล้วดูที่เพื่อนออยทำอะไร ว้าว นี่คือวิว บางส่วนของอ่างเก็บน้ำท่ากระบากนะครับ เพื่อนๆ ภูเขาแม่น้ำ นี่เลยครับ เพื่อนๆครับ วิวของอ่างเก็บน้ำท่ากระบากนะครับ ในส่วนแรกเราจอด ชมวิวกัน แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เลยครับวิวประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะ เข้าไปข้างในสุดนะครับ เราจะไปหาจุดกลางเต็นท์กันคืนนี้นะครับ ด้านในสุดนะครับนู่นเลยครับเพื่อน สุดทางนู่นเลยนะครับตรงนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูซิว่า ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันก็เยอะพอสมควร แค่ด้านในนะครับแต่ด้านนอกก็อีกเยอะมากเลยครับ เพื่อน ไกลๆเลยจะเป็นโรงเรียน นู่นนะครับ เชือก เยอะเลย ถ่ายรูปนะครับนี้นะครับนี้ต้องจับกันแน่นอนครับ เพื่อนเยอะเยี่ยมเยาวชนนะครับ จับแน่ครับ นี่ครับสังเกตเราก็มาดูครับ โอ้ เยอะพอสมควรเลยครับ ถือว่า เป็นจุดท่องเที่ยว อีกจุดหนึ่งนะครับ แถวนี้นะครับ ไปดูกันต่อ
ครับแล้วก็ณจุดนี้ก็คือ อ่า ลำธารหรือน้ำตกนะครับ ที่เป็นหมายลับ ที่ ยูทูบเบอร์หลายท่านได้มารีวิวไปครับแต่วันนี้ที่น้าจุกมาเนี่ย น้ำไม่มีนะครับ มีแต่ประติมากรรมที่เพื่อนๆนักท่องเที่ยว ได้ทำให้ดูนะครับก็ดูสวยดีไปอีกแบบนะครับ แต่ว่าน้ำยังไม่มีนะครับต้องรอให้ฝน ตกหนักตกชุกกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับอีกสักเดือนหนึ่งนะครับ นะคาดว่าตรงนี้น่าจะมีน้ำให้เล่น ที่ปริมาณเยอะกว่านี้นะครับ แต่ก็ยังดียังมีผีเสื้อให้ชมสำหรับ เพื่อนๆที่เป็น นักติดตามผีเสื้อครับชอบดูผีเสื้อก็ณจุดนี้นะครับ ก็ยังพอมีให้ให้ดูให้เห็นอยู่นะครับ
เที่ยวคืนนี้น่าจะมีเพื่อนมาแคมปิ้งแล้ว โอกาสน้ำจะไม่มีแล้ว
เรียบร้อยครับท่ากระบาก รถออยจมดิ่ง เห็นทางอย่างนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะฮะ ไม่ธรรมดานะฮะ ถึงต้องใช้วินกันแล้ว มาสามคันนะสามคน เอาละฮะกำลังใช้วินแล้วครับ วินดึงแล้ว แล้วครับดึงดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วรถติดลม นะครับ รถออยติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ธรรมดานะครับบอกได้เลย ท่ากระบาก เอาเรื่อง
นี่เลยครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนออยเรา จะลงมากลับรถนะครับ ล้อหน้าจม ปากลงหลุมเข้าไป แล้วก็ด้วยความประมาทนะครับ เหมือนเดิมครับ เพื่อนออยเราไม่ยอมใส่โฟครับ เทคขับสองขึ้นครับ ปั่นจนตัวเองจมครับ ทีนี้พอใส่โฟก็ขึ้นไม่ได้ครับ เมื่อกี้ผมลองเอาวินผมวินหลังดึงแล้ว มุมไม่ได้นะมันไม่ขึ้นเนี่ย ตอนนี้จะให้เพื่อนทิวลากขึ้น ดูซิจะขึ้นหรือเปล่า ดูนะครับ เราใส่ต้องดึงหน้าอย่างเดียวครับ หลังไม่ขึ้นครับ หลังจะหน้าหน้ามีช่องว่างอยู่ ช่องว่างอยู่ แต่ว่าหลังเนี่ย เนี่ยครับ ดูหลังนะครับ อันนี้บันไดติดพื้นแล้วนะครับ กระโปรงแขวนแล้ว หลังคือจมหมดแล้ว ถอยไม่ได้แล้วครับ
ข้างหน้ามันจะง่ายกว่า
นี่ครับ เมื่อกี้วิน รอบนึงแล้วไม่ขึ้นครับ วินหลัง ต้องเดินหน้าดูครับว่าจะขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นก็นู่นนะครับ วินต่อไม้
นี่นะครับเพื่อนเรา ผู้ให้กำลังใจและนี่เจ้าของรถติดลม
ไม่ดึงว่ะ ไม่ดึง
วินมีปัญหาแล้วนะครับ เอาไม่ออก ครับรถ เพื่อนออยติดลมนะฮะ นี่เพื่อนจุกให้กำลังใจ
หลังจากที่เรากู้รถเพื่อนออยขึ้นมาได้นะครับ ก็ทำการเซตแคมป์ ทำกับข้าวนะครับ นั่งกินกันคุยกัน สัพเพเหระเรื่อยเปื่อยนะครับ ตามภาษาเพื่อนซีที่ไม่ได้เจอกันมาร่วมสามเดือนนะครับ มีเรื่องมาเม้าท์มอย ต่างๆนานาครับ แล้วก็จะพาดูวิวเพื่อนๆที่
บรรยากาศ
ชาวแคมป์นะครับ คืนนี้ก็มี อยู่หลายเต็นท์อยู่หลายจุดพอสมควรนะครับ
แก๊งสามแก่เรานะครับ แคมปิ้งกันอยู่ มืดๆ เปิดสว่างไม่ได้แมลงเยอะ นี่เพื่อนออย เพื่อนทิว ฟังเพลงแบบ
พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไป
อ่า เป็นไงครับเพลงของเรา นะครับ แล้วก็ จะมีเพื่อนสมาชิก อ๋อ ลืมให้ดูนะครับ นี่ครับ จากคลิปที่แล้วเราไปปาเจโร่เราจะนอนในรถ แต่พอ มากับเจ้านาวาร่าเนี่ย เราจะนอนเนี่ยครับ ผมจะนอน เป็นเต็นท์เตียงนะครับ เต็นท์เตียง นี่ แบรนด์ Make in China Red
นี่มงมง
อันนี้ของเพื่อนทิวนี่มุ้งเลยครับ เต็นท์เตียงเหมือนกัน แต่เป็นมุ้งอาจจะไม่เห็นค่อยชัดนะครับ เพราะมันมืด เราเปิดไฟสว่างไม่ได้ แมลงเยอะ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามี ภาพตอนเช้าให้ดูว่านอนกันแบบไหน ก็จะมีเพื่อนอ่าแคมป์อีกหลายจุดเหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไฟ ไกลๆหนึ่งจุดนะครับ ทางโน้นโซน อ่าโน่นนะครับน้ำตก อ่าน้ำตกลับ อยู่สุดหัวอ่างเก็บน้ำก็อีกมีกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็นู่นเลยครับให้ดู ไฟสว่างไสวนู่นนะครับโน่นนะครับคือตัวสันเขื่อนเนาะสันอ่างเก็บน้ำ อันนู้นก็จะมี หลายเลยแบบเยอะเลยครับทางนู้นเยอะเลย ตอนนี้เริ่มซาไปละตอนหัวค่ำเนี่ยแบบโอ้ยิ่งยังยังงานวัดนะครับ เพียบเลยครับคืนนี้ ตอนนี้เริ่มพักผ่อนปิดเสียงกันไปหมดละปิดไฟกันไปละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าให้ดูบรรยากาศใหม่อีกทีนะครับว่าแคมป์เราเป็นยังไง เพราะตอนนี้ต้องอย่างที่บอกครับเปิดไฟสว่างไม่ได้เลยครับแมลงเยอะมาก
นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่อ่างเก็บน้ำท่ากะบาก เวลานี้ก็ประมาณหกโมงเช้านะครับ ผมก็ตื่นมาถ่ายวิวชมวิว แสงแรกของวันนะครับ ช่างดูสดใสนะครับ มีชีวิตชีวา ลมพัดเย็นๆโชยมาครับ เกิดจากฝนที่ตกเมื่อคืนพรำๆนะครับ ทำให้เช้านี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ แล้วก็มีลมพัดมาเรื่อยๆนะครับ ทำให้เรานั่งชิลกันแต่เช้า แล้วเดี๋ยวก็สักพักก็จะหากาแฟมาดริปกินกันนะครับ
เต็มเรียบร้อย สีมากครับ นอนในมุ้งยุงไม่กัด ที่นอนเพื่อนดูครับ นอนในมุ้งยุงไม่กัดนะครับ ส่วนดูที่นอนผมครับ นี่ เป็นเตียง Make in China Red ใช่ครับประมาณ
กลับบ้านนี่มีมั้งเหรอ
ไม่มีที่เหนือไม่มีเลี้ยงควายเลย แต่อีสานก็มีแต่วัวไง เหนือก็เลิกเลี้ยงแล้วควาย
กาแฟเช้า
ทีหนึ่ง
เดี๋ยวกาแฟเช้าบรรยากาศ
โอ้ยล็อกแน่นดำเลยไป
สุดยอด